หาห้องเจอละ หาห้องเจอไวมากเลยนะ2 นาที เฮ้ยผมได้ jungle ว่ะเฮ้ยไอ1-2คือเกมที่มันเกิดเกมที่แล้วนี่หว่าเราจะมาดูกันว่าเกมนี้มันจะเกิดหรือเปล่า baby ผมแบนอาฟิลอสแล้วกันครับเพราะผมไม่เล่นไงผมเลยแบนไม่ไหวจริงๆนะตัวเนี้ยมามอร์กาน่าลิโอแต่ละตัวนามิ support เหรอแต่อย่างน้อย sup มันก็ไม่ใช่ all in ทั้งคู่อ่ะผมว่าก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวดูก่อนโอเลน่า ผมอยากเล่นมิดฟอร์จูนเหมือนกันนะตัวเรามัน teamfight ดีมากเลยมิดฟอร์จูนไปแล้ว oh my god ตอนนี้ผมคิดดู2 choice ก็คือไม่แอสก็ Ezreal ซึ่งผมคิดว่าผมจะเล่น Ezreal เพราะฝั่งนู้นไม่ได้มีตัวถึกเยอะอะคือ Ezreal มันตีแทงไม่ค่อยเข้าเว้ยแต่ฝั่งนู้นมันไม่ได้มีแทงเยอะไง Ezreal แล้วกันครับ Ezreal กาเชียลด้วยบอกเลยโอ้โหกลายเป็นว่าแม่งมีถึก2ตัวเลยไม่เป็นไรหรอกได้อยู่แหละประมาณนี้ครับ โอเค Ezreal เลยพี่ใช่ไหมพี่ก็ว่า Ezreal แหละ ทันเดอร์ผมไม่เห็นลงมา jungle นานแล้วนะ เขาดูพี่มาหรือเปล่าเลยอยากเล่นทันเดอร์นะไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็ไม่มั่นใจว่ะพี่ไม่มั่นใจว่ะ แต่พี่เอาทันเดอร์เป็น top ไม่ใช่เหรอโอเลน่าชื่อคุ้นๆน่าจะเป็นโอเลน่าตัวเดิมหรือเปล่าโอเลน่าตัวเดิมของเกมที่แล้วที่อยู่ฝั่งผมอะผมไม่มั่นใจนะ อาจจะใช่ครับกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ผมใช้แต่ skin นี้เลยเนาะ มา อย่าโดนมอร์กาน่าล็อกแค่นั้นแหละถ้าโดนนี่คือก็เจ็บหนักเหมือนกันนะจริงๆเกมนี้ผมจะขึ้นมาเป็นสายเยสเค โคตรชอบเลยเซตออกแบบเนี้ยแม่งโคตรเฟี้ยวบอกเลย <laughs> เซตสายรีเลือดเพราะตัวมัน regen เลือดไวไง ถ้าพลาดตัวแรกไปเราแย่นะต้องตั้งใจเล่นการตัดคลิปเป็นยังไงบ้างครับมีให้แก้ไขตรงไหนไหมบอกได้นะตรงไหนที่เราไม่ชอบหรือว่าอยากให้เพิ่มตรงไหนลองดูแล้วพี่จะลองไปพิจารณาดูนะครับนี่เป็นการเข้าเลนแบบ safe สุดๆครับบอกเลยมิดฟอร์จูนมันพยายามตี creep ให้เหลือเลือดน้อยๆแล้วมันจะยิงชิ่งให้โดนเราซึ่งกูบอกเลยว่ามึงคิดผิด กูไม่ใช่ขนมที่จะโดนแดกง่ายๆแบบนั้น แต่ผมจะโอ้โหเฮียโดนจนได้เฮ้ยนามิเรามีฮิวเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวโอ้ยโอ้ยพา creep 2ตัวแล้วผมแต่ก็พอได้อยู่สวยสวยสวยนามิตัวนี้ก็โอเคนะช่วยกดดันเลนให้ผมยืนง่ายขึ้นนิดนึงไม่ลดเราจะไม่พลาดลดสวย เราเล่นฝึกหลบ skill จากในเว็บมาแล้วอ่ะไก่แค่ท่าแรกมองกันหน้าทำไมเราจะหลบไม่ได้ครับบอกเลยกระจอกเชี่ยเราฝึกหลบ skill มาแต่เราไม่ได้ฝึกลา creep มาว่ะ มิดฟอร์จูนแม่งลา minion ได้ทุกตัวเลยส่วนผมก็พลาดเอาพลาดเอา แน่พลาดอีกแล้วอะไรวะ แน่ ปวดหัวเลยกู โอ้ยลา minion fail อีกแล้วว่าน้ำตากูจะไหลแล้วเนี่ยสมาธิสมาธิ เอาจริงนะไม่ใช่ว่าที่เสียตามเนี่ยไม่ใช่ว่า sup โซนไม่ดีนะ sup แม่งเล่นดีนะ sup เราอ่ะ มันก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วอ่ะปัญหาคือผมแม่งล้านไม่ดีเอง แฟดช้าเหรอมึงแฟดช้าเหรอ ไม่แฟดแต่แรกเป็นไงล่ะ ไม่แฟดแต่แรกไม่แฟดแต่แรกสมน้ำหน้าโอเคเมื่อกี้นี้ผมยอมแลกแฟดแลกทุกอย่างเลยนะเพราะว่ามิดฟอร์จูนแม่งอยู่ในจุดที่แบบคือแฟดไปเลือดมันก็เหลือนิดเดียวแล้วอ่ะถ้ามันแฟดแต่แรกนะคือจบแล้วมันแฟดช้ามาก โอ้โหลามิเนียนได้หัวดอมากเท่าไหร่อ่ะ ถือว่า CS ก็ตามแหละแต่ก็ไม่ได้ตามแบบน่าเกลียดครับ <coughs> ให้มันดันมา3ตัวเนี้ย เดี๋ยว เราเจอกัน โอเค มา สรุปเอาลิฟต์มาปล่อยล่างกูว่าอยู่มันเอาลิฟต์มามันจะไปปล่อยไหนมั่งวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห โอ้โหโทษว่ะอย่าง fail เลย ผมโดนมอร์กาน่าล็อกบ่อยมากเลยเฮียแบบ skill หลบนี้ติดลบเลยครับหิวเงินใช่คิดเหมือนกันใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมหิวเงินไงแต่เมื่อกี้เนี่ยหิวเงินจริงคือแบบเสียดายลิฟต์ไงจริงๆเสียดายลิฟต์ เนี่ยมันจะโดนมันจะท่านั้นโดนผมตลอดเลยวะ แล้วผมก็แย่เหมือนกัน20ตัวแล้วครับ minion อะไรอะ โอ้โห support ไม่มีท่ากระโดดยังเล่นไม่แตกเลยผมเล่นแตกไป2แล้วเนี่ย โอ้โดนทุกเม็ดอ๋อ เฮ้ยยกสวย พอดีกว่า ใจเย็นดิเฮียมันเพิ่งเล่นมาแค่แบบ16นาทีเองอะแล้วสกอร์มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันกดยอมกันแล้ววะเฮียเลนเสร็จผมยังไม่หมดด้วยซ้ำอะเฮียกูยังฟาร์มมันอยู่เลยเนี่ย ตายก็ช่างมันวะอย่างน้อยกูได้ป้อมให้เพื่อนละ โอเค ต้องกลับก่อนอะมังกรอีก40วิเดี๋ยวผมกลับไป re item ก่อนแล้วผมจะได้ยังวะ ยังไม่ได้อะขาดอีกแค่เท่าไหร่เองอะโห33โก กูยังไม่กลับได้ไหมเนี่ยแล้วบนแม่งก็ดันยาวเลยด้วยโอเคผมได้ละแต่ซึ่งมันก็จะได้มังกรแล้วด้วย โอ้ shutdown แต่ว่าเสียป้อมล่างเสียมังกรไฟโอ้ my god ไปต่อครับยังได้อยู่สู้ๆครับพี่นั่นดิลองเล่นไปก่อนก็ได้นะทำไมมึงใจร้อนกันจังวะเนี่ย item ชิ้นที่2 item key ผมเพิ่งมาเองอะเชี่ย damage กูเพิ่งจะเริ่มมีเองเนี่ยพอก่อนเถอะ สวยโอ้โหนามิ double kill ยัดเป็ดจังหวะมันได้อะจะโทษนามิก็ไม่ได้เศร้าเลยกูเมื่อกี้ โอเคลุยต่อครับ นี่แต่ทันเดอร์แม่ง 4-0 เลยวะมันเอาเรื่องอยู่นะ มาเดมาเดมาเด เย็ดเป็ด โอ้โหนามิแรมเพจแล้วว่ะ เฮียอะไรวะเนี่ย เออสวย จะเอาไหมล่ะเอาป้อมกลางกันน่ะก็บอกแล้วใจเย็นมึงเล่นกันใจเย็นเดี๋ยววะเฮียอะไรกันวะน่ะยังไม่ทันกูยังไม่ทันได้ทำอะไรสักอย่างเลยแม่งกดยอมกันละ รองเท้าก็เนี่ยแหละครับแล้วก็ ปะลุยกันครับ น่ะเห็นไหมมันสู้ได้พวกมึงแม่งอะไรกันน่าจะได้ละมั้งถ้าจะเอาอ่ะ มึงก็ปล่อยให้มันมาทางนี้ดิมึงจะไปไล่มันทำมะเขือปอแปะอะไรล่ะรีบๆอยู่เออ นั่นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ นั่นแหละ อ้าวแล้วคุณตีไปไหนมาน่ะ ไปจับ รอดแล้วรอดแล้วสวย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  ขอกลับไปรีเลือดก่อน มึงไปโยนกันทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮัลโหล คืออะไรวะเนี่ยกูงงเลย อันนี้ได้ปะ ทันเดอร์อ่ะ ไม่ได้นะมันรอสมัยอยู่นะ สวย อันติยัดแม่งบูม บูม มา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  น่าจะได้ครับ โอเค เกมมันตึงเกมมันตรึงตรึงตึงตึง เอาดิเอา ดิเอาดิโอ้โห โดนแม่งจับโยก กันไปเดี๋ยวทันเดลทั้งยอริกทั้งทันเดลคือมึงตัวดันบ้านกันนัง มึงรีบเตรียมรีเอาบารอนเลยนะไม่งั้นแม่งไม่ทันได้เอาป้อมมาทันป้อมแล้วค่อยบารอนอ่ะเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาป้อมนี่แหละเพื่อนน่าจะเอากันได้อยู่ เชี่ยไม่ได้ว่ะได้แค่นี้ว่ะ ปล่อยมันได้บารอนกันแล้วโอเค ผมเปิดเลยนะน่าจะได้อยู่อะ เชี่ยเปิดไม่ได้แล้ววะ เชี่ยคนละทิศคนละทางกันเลยโอ้ my god โหเกมนี้แม่งแบบเปอร์เซ็นต์แพ้สูงมากอะ เฮ้ยค่าลีอยู่ โอ้ยออกอันนี้ก่อนแล้วกันอะไรก็ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยรีบเฮ้ยผมว่าแพ้ว่ะไม่รู้เล่นไงเหมือนกันเราไปเสียเปรียบโดนเสีย NT เสียอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลยพอจะดันคืนแล้วแม่งก็ดันยากแล้วเนี่ย คือปัญหาคือยอริกเลยเนี่ยเอาจริงนะแม่งตัวแม่งน่ารำคาญจัดเลย แต่จริงถ้าเราออกไฟหนึ่งชนะแล้วเราดันกลางอะดักสักทุ่มมาดิจริงๆนะถ้าเราชนะแบบฆ่าได้ตัว2ตัวแล้วแม่งแบบดันกลางแม่งให้จบไปเลยผมว่าทำได้นะเว้ยถ้าจะทำ เอาแล้วพาไปไหนวะน่ะ ดันกลางนะดันลองดันไปได้ไหม ขี้รำคาญยอริกชิบหายเลย เนี่ยแต่ไม่มีคีปมาว่ะโอ้โห จะบ้าตาย เนี่ยแพ้เพราะมึงเลยนะเนี่ยยอริกไอ้ ไม่มีคีปมา2ตัวโอ้ทำอะไรได้วะเนี่ย เฮ้ยได้นะเอ็นได้นะเอ็นได้นะโอ้โหเกมนี้ผมอาจจะแบบพูดน้อยนิดนึงนะเพราะมันตึงจริง เอาเลยเอาเลยเอ็นมันต้องเอ็นแล้วอะ ได้แค่นี้หรอสุดๆแล้วใช่ไหม <laughs> สุดๆแล้วนี่คือสุดๆแล้วใช่ไหม เอาย่าไหนสักย่าหนึ่งดิ ยังไม่แปลกกัน ไม่น่าจริงๆอีลิสมึงไม่น่าไปหลงหลวมตัวไปกับมันเลยเมื่อกี้ ดันแม่งเลยทำไมวะผมเจอใครเนี่ยแล้วมานาผมก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วย เอ้าเฮ้ยเอ็นได้เฉย what the fuck เอ้า
Oh, please, we gotta deal with demigods?
Yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up.